ประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ เมื่อวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2563 นายชูชีพ พงษ์ไชย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ ครั้งที่ 6 ปี พ.ศ. 2563 เพื่อพิจารณาทบทวนแผนพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรี ฉบับทบทวน เป็นการวิเคราะห์โอกาส ศักยภาพ ปัญหา และอุปสรรคของจังหวัด เพื่อนำไปสู่การกำหนดประเด็นการพัฒนาของจังหวัดสุพรรณบุรี ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมขุนแผน ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี